วันนี้ครับพามาชมครับ New Fortuner อัปเกรดระบบเบรกครับ สิ่งที่พิเศษคืออะไรรู้ไหมสีครับ เขียวมะนาว เขียวพอสโอ้ช่วงนี้สีเขียวกำลังมานะฮะ ก็เป็น Cayenne นะครับ ปกติเลยนะครับ จาน 380 ปั๊ม 18 Z นะครับและหน้า 6 pot ด้านหลัง 370 18 Z เขียวนะครับ 4 pot นะฮะ สิ่งที่แตกต่างคือเขียว เนี่ย สวยนะ คือคันนี้กล้าที่จะแตกต่างนะครับ เพราะว่าเห็นรถคันขาวของผม แล้วก็รถลูกค้าที่ผมใส่ไปเป็นเขียวมะนาวเหมือนกันเนี่ย กล้าที่จะแตกต่างอย่างโดดเด่น สวยปะล่ะ ราคา 135,000 บาทครับสำหรับชุดนี้ราคาเท่ากันครับ เปลี่ยนแค่สี เดี๋ยววนให้ดูหนึ่งรอบ นี่ครับ กล้าที่จะแตกต่างอย่างโดดเด่น แต่ก็ดูไม่ได้ดูไม่ดีนะครับ ดูสวยนะครับ เบรกสีนี้นะครับ มันเข้ากับล้อนะครับ คือล้อกับ ตัวล้อ VF04 เนี่ยคือลงตัวมากๆครับ เพราะว่าลายแบบนี้กับสีแบบนี้นี่ มันเป็นลายสไตล์ยุโรปกึ่ง luxury แนวอเมริกาอะไรเงี้ย คือแนวเนี้ยใส่กับปั๊มสีเนี้ยคือสวยเลยนะครับ ดูหล่อดูดีนะครับ แพงมากครับ ล้อโอเคแล้วนะฮะ คันนี้ไม่ได้โหลดนะครับ คันนี้คือทรง standard เลยนะครับ แต่เปลี่ยนโช้คอัปเกรดจากที่ร้านไปนะครับ เป็นล้อ VF04 แล้วก็โช้ค Q Series นะครับ แล้วก็ยางโตโยนะครับนี่ สวยไหมครับ หล่อนะครับ สีเทาสี ดำๆเบื่อแล้วครับ เล่นสีกันแบบนี้มากดีกว่าครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกแนวทางครับสำหรับสีเขียวมะนาวใน Fortuner สีขาวคันนี้นะฮะ